มาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเล่นเกมให้ดูนะ Free Fire เลิกเล่นละ ปัญญาอ่อนเกินไอ้เหี้ย หาหาเล่น Minecraft แม่งเลย Minecraft แข่งไอ้เหี้ยเอ้ย กูมีปัญญาแค่นี้นะไอ้สัตว์อย่ามาว่ากู แต่ยังไงก็ตามกูก็เล่นมันตั้งนานแล้วอะเกมนี้นี่ เนี่ยมึงดูท่าเล่นกูนะเตรียมตัวนะ มามามา โอ้โอ้โหเล่นสีเขียวแม่งก็เล่นสีแดงแม่งเลยไอ้เหี้ย ป้องกันดีว่ะป้องกันดีว่ะ เล่นบุกละเล่นบุกละ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ โอ้ น่า สีเหลืองแล้วสีเหลือง สีเหลืองอาการดีแล้ว กูต้องระวังให้ได้ต้องระวังให้ได้เฮ้ย สีเหลืองโหดว่ะ บอทเราวะ บอทเหรอวะ เดี๋ยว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  เออเล่นสีเหลืองดีกว่า สีเหลืองน่าสนใจที่สุดละ นั่นไงสีเหลือง ไหวไหมเนี่ยไหวไหม น่าน รีบไปนะครับรีบไปนะครับรีบไปรีบไปรีบไป เรียบร้อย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  เก็บหนึ่งครับเก็บหนึ่งครับเก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง ไว้อยู่ไว้อยู่มามามาไว้อยู่ไว้อยู่ไอ้น้อง ฆ่าสีเหลืองให้มันหมดมันก็จบแล้วเนี่ยเออ รีบฆ่ารีบจบ รีบไปด้วย รีบไป ไม่ตายเอ้ยโอ้ ขาดใจเลยไม่ตายเนี่ย ไม่เป็นไรไอ้สัตว์ได้อยู่ไอ้เหี้ยได้ เออว่ะมันตายแล้วนี่นะ เอาแม่งเลย เหลือแค่สีเหลืองคนสุดท้ายละ อยู่ไหนวะสีเหลือง เดี๋ยวไปตามล่าเลยเนี่ย น่าน นั่นไงสีเหลือง ตัวสุดท้ายแล้วก็จบเกมเลยเนาะ ตัวสุดท้าย อาจารย์เฮ้ยโอ เกือบตายละโอ้โห เกม ตัวสุดท้ายมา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  แล่นนี้แล้วแน่เลยนะเฮ้ย โอ้โห เนี่ย ไว้อยู่ไว้อยู่ เกือบละเกือบละ โง่จังวะไอ้เหี้ย ไปไหนวะ เรียบร้อยเรียบร้อยตายเฮ้ย น่าน เกมดี